สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำการทำขวดลอก ชันโรงหรืออุงครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม เนี่ยครับ ขวดน้ำ ประมาณนี้ครับ ประมาณหนึ่งลิตรหรือว่า เล็กกว่านิดหน่อยก็ได้ ครับ มีอันนี้นะครับที่ต้องมี ที่สองคือท่อ พี อี ขนาด สี่หุ่นนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง เทปพันสายไฟ เน้นจะเป็นสีดำนะครับ เพราะ ชันโรงก็จะชอบสีดำ แล้วก็ ที่ ไปของเรื่องคืออ่า อ่าฟีโรโมนสำหรับล่อชันโรงครับ เรามาลงอ่าอีกอีกอย่างนึงที่ขาดไม่ได้ คือสว่านนะครับ ผมใช้สว่านแบบดอกทรงเจดีย์ก็เจาะง่ายครับ เราจะใช้รูขนาดไหนก็ได้ตามที่เราต้องการ เรามาเจาะกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเจาะฝาขวดนะครับ แนะนำให้เอา ฝานั้นติดไว้ที่ขวดก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการเจาะ เรามาเจาะกันเลยนะครับ นี่ครับ เจาะกันง่ายๆเลยครับอันนี้ เน้นนะครับศูนย์กลาง ของฝาขวดนะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมดอกก็จะค่อนข้างคมแต่ก็ปลอดภัยมาก เพราะว่าเขาไม่สะบัด เมื่อได้แล้วเราก็ เอาท่อ พี อี มาประกบ ใส่ได้เลยครับ พยายามให้มันฟิตหน่อยนะครับหาอยู่ประมาณนี้ครับเขาจะได้ไม่หลุด หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะครับ เราก็เอาทั้งขวดแล้วก็ ท่อทางเข้าครับ เอาไป จุ่มในฟีโรโมน ขวดเมื่อเรา ได้แล้วก็ใส่ฟีโรโมนเรียบร้อยก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ แล้วนำไปตาก ให้แห้งครับ เพื่อจะได้ลดกลิ่นแอลกอฮอล์ที่อยู่ข้างใน เสร็จแล้วเราก็ทำการประกอบได้ ครับ การประกอบก็มีหาหนังสือพิมพ์ครับหรือกระดาษอะไรก็ได้มา ห่อให้มีความหนาประมาณหนึ่งครับ เพื่อจะเก็บอุณหภูมิ เพราะว่าชันโรงก็จะชอบที่เย็นนะครับ เมื่อเราห่อกระดาษเรียบร้อยแล้วเราก็ หาวัสดุอะไรก็ได้ที่เป็นสีดำเป็นถุงสีดำก็ได้เป็น แผ่น แบบนี้ก็ได้ครับ เนี่ย เมื่อเสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็นำไปห้อยไว้ตรงไหนก็ได้ ที่ร่มที่มีตัวชันโรงเขามาหากิน ไม่นานนะครับ ใช้เวลาไม่นานก็จะเข้ามาอยู่เลย เพื่อนๆย้อนไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับ ที่เอาไปล่อไว้แล้วมาอยู่ เราไม่จำเป็นต้องไปล่อที่ใกล้รังเลี้ยงก็ได้ครับ ไปล่อตรงไหนก็ได้ ในสวนก็ได้ที่มีตัวเขา เข้ามาอยู่แน่นอนครับ จะช้าหรือเร็วแค่นั้นเอง โอเคนะครับ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ อย่าลืมฝากติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ